วันนี้เราจะพามาดูนาคุณพี่สายนะครับ นาเจ้าสุดท้ายที่เราปั่นไปเมื่อเอ่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ตอนนี้ข้าวก็เกิดดีนะครับผม ที่ว่าหญ้าเยอะๆอะ หญ้าเยอะๆหญ้าอะไรนะ หญ้า เป็นนะเนี่ย เป็นคล้ายๆต้นกก คล้ายๆไข่ปลานะ ตอนนี้ข้าวก็เกิดดีนะครับผม คนหว่านได้ดีข้าวก็เกิด ได้สวย นะครับ หญ้าก็ไม่มีเลยนะ หญ้า เนี่ยข้าวก็สูงละสองอาทิตย์เนี่ย หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะ นะครับหว่านได้ห่างดี ก็ถือว่าสวยงาม นะครับ ตอนหว่านนี้หญ้าอย่างสวยเลยเห็นไหม ยาวเป็นคืบหญ้า หญ้ากกหญ้า ไข่ปลา เนาะ นาที่มีต้นมะม่วงป่าต้นใหญ่นั่นแหละครับผม ตอนนี้ข้าวเกิดสวยงาม ตามท้องเรื่องเนาะ นาคุณพี่สายของเราสิบเจ็ดไร่ สิบเจ็ดไร่นะครับผม ก็มีตรงที่เกิด เกิดแล้วก็คนหว่านหว่านห่างเกินมันก็จะดู อันนี้เนาะ บางที่ก็ห่างเกินบางที่ก็ หนาเกินอย่างว่าแหละนะครับหว่านหลายคน มันไม่เหมือนหว่านคนเดียว หว่านหลายคน แต่ก็เกิดดีครับข้าวเกิดดีสวยงาม ธรรมชาติบ้านทุ่ง เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรวจงานแล้วผ่าน นะครับ ก็อาจจะย้อนแสงบ้าง ทางโน้นเขาก็ข้าวสูงมากแล้วสูงประมาณใน เอ่อ เลยเข่าแล้วล่ะ เลยเข่าแล้ว ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ ติดตามกันเนาะ นี่คือการปิดฤดูกาลรถไถ นะครับ ปิดฤดูกาลรถไถนาเจ้าสุดท้าย ผมก็มาดูผลงานว่าปั่นแบบหญ้าๆแล้วข้าวเกิดดีไหม สุดท้ายข้าวก็เกิดดีครับผม เกิดดีสวยงามด้วย นะครับผม ห่างๆแบบนี้แหละแต่ก็ดีเนาะ ก็ถือว่าไม่ ไม่หนามากนะครับไม่หนา ถือว่าเกิด เกิดได้ห่างเหมือนใช้เครื่องพ่นเนาะ แต่นี่เราใช้คนนะครับผม กับอีกนาเจ้าหนึ่งเนี่ยเห็นว่าเปรียบเทียบ หว่านถี่หว่านห่าง อันนี้หว่านถี่เนาะ ถี่ตึ๊บเลยนะครับ เนี่ยหนาตึ๊บ ก็จะเริ่มมีหญ้าแล้วเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็ตัดครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม